รับชมร่วมกับคุณ ว่าซั่นว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ <laughs> ขอบคุณคุณน้องมาลี หาเพิ่มเพื่อน บ่ยากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สิไปหากันก็ค้นหากันเนาะค่ะเนาะ บางท่าน คล้ายๆ กับเฮาโดนปิดกั้นจั่งใดอย่างหนึ่งนี่ล่ะ ข้อยไปรัวๆ ข้อยไปชมหลายๆ ข้อยไปรัวสวัสดีทักทายแหม ไปทักทายแล้วเพิ่นก็ตอบ ตอบแล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งให้เฮาแหม แต่ว่าบางท่านอยู่ปัจจุบันนี้ก็ทักทายแต่แค่ภาพนิ่ง รามเกียรติ์บ่ล่ะ รามเกียรติ์หรือรามเกียรติ์ก็เหมือนเพิ่นบ่มารับชมคลิปยาว เฮาว่าซั่นใส่ใจ ใส่ใจไปรับชมคลิปยาวให้เพื่อน ค้นหา ไปอยู่นำเพื่อนในไลฟ์สดเฮานี่ ก็เลยไปแบบว่า ไปรับชมในไลฟ์สด แม่นบ่ เฮากดถูกใจให้ครีเอเตอร์รุ่นใหญ่ รุ่นก่อนเฮา <laughs> เพิ่นสำเร็จผ่านก่อนเฮา ออง บุญญานุช ออง บุญญานุช สวัสดี ทักทายแล้วก็ผ่าน ทักทายแล้วก็ผ่าน ทักทายภาพนิ่ง ทักทายกับดอกไม้สวยๆ แล้วเพิ่นก็ไปจั่งซี้นะ กลัวว่าเฮาสิหลงทาง <laughs> เสียงมีบ่ เอา โอ้ย ลืมเอาเสียงขึ้น ลืม ให้กำลังใจกัน มือใหม่บ่มีคำพูดใดๆ มือใหม่ยังไม่มีคำพูดอะไรที่จะแนะนำ เพิ่นว่าเนาะ ก็ต้องเห็นภาพแม่ทายแล้วออนซอน งามงาม แต่งตัวเหมือนคุณนายเลยก็เลยแซวไป <laughs> แต่งตัวสวยมาก คุณแม่ออง คุณออง บุญญานุช ทักทายบ่คะ แล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องได้ทักทายพี่น้อง ทักทายเพื่อนๆ ทุกวันทุกวัน คุณชาติ คุณชาติกะทางเนาะ อีก ใต้โพสต์ของเรา ใต้โพสต์ทุกๆ คนที่ไลฟ์สดนั่น นั่นคือไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นั่นล่ะ รอเพื่อนทักทายเหมือนเดิม รับชมร่วมกับคุณ ว่าซั่นว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลย ไปเตรียมตัวขึ้นเวทีเลย ขนมคุณแม่ท้ายจ้า สวัสดีทักทายจ้า น้องกนิกาทักทาย เพิ่นบ่มารับชมคลิปแหม คุณแม่ท้ายจ้า แต่เพื่อนผู้ที่เข้าใจกันนี่ก็มีอยู่บ่กี่ท่านเด้ ร้องเพลงให้ฟัง ว่าพอตัดเป็นคลิปเดียวเนี่ยก็ร้องบ่ได้ มันหน่อย ต้องไปทำคลิปจั่งสิจบ คลิปเหล่านั้นมันโฆษณาแค่สองคลิป คลิปที่สามก็บ่มีโฆษณา ลองเบิ่ง บัดมื้อใหม่ผัดมีเด้บัดคุณยงยุทธ มื้อใหม่ผัด พะวักพะวงนำตั้งแต่เรื่องครัวเรือนแล้วเนาะ เป็นแม่บ้านยุ่งยากอยู่แล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นภาพแม่ท้ายแล้วออนซอน งามๆ แต่งตัวเหมือนคุณนายเลยก็เลยแซวไป <laughs> แต่งตัวสวยมาก ลืมเอาเสียงขึ้น เอาเสียงขึ้นจักหน่อยก่อน อยู่กับอัน รับ สวัสดีค่ะ คุณชาติ สวัสดีค่ะ ย้ายขึ้นมาเปิดค่าของการมองเห็น ไม่มาเลย เป็นบางท่าน ในช่วงเวลาที่ยากเด้อบาดนี้ คุณยง <laughs> ยำบ่ได้ละแหม คุณน้องพิษณุ ภูล้นแก้ว น้องสาว น้องซื้อคลิปยาวของคลิปสตรีมนั่นแหม ผ่านสตรีมแล้วหรือยัง นั่นล่ะ บัดนี้เขาเจ้าเข้ามา ก็ค่อยๆเปลี่ยนอยู่ดอกว่า เปลี่ยนชมเพื่อน 2 นาที บ๊ายบายเนาะแม่ท้าย นอนหลับฝันดีนะคะ เอาคุณชาติ แบบว่ารับชมให้เพื่อน ไปรับชมเพื่อนหลายๆ หรือมันจั่งซั้นก็บ่จัก <laughs> ที่โดนตอบบ่ได้เป็นบางท่านค่ะเนาะ เล่นแบบสนุกไง บ่ได้ทักทายเพื่อนก็บ่แล้ว คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ข้อยก็เข้าทางโปรไฟล์แล้วข้อยยังค่อยเห็นนั่นคอมเมนต์ สวัสดีทักทายนะคะ กินข้าวกับหยังน้อง เฮากดถูกใจ ไปห้องหลานคือกันมื้อเช้านี่ ไปห้องหลาน เนาะ เล่นแบบสนุกไง บ่ได้ทักทายเพื่อนกะบ่แล้ว คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง กินข้าวกับหยังน้อง ปังปิ้งอะ เอาไปนำเด้อ <laughs> ไปกินกับโอวัลติน <laughs> คิดอยากวันนั่นแล้ว เฮาสู้มานี่ได้ 60,000 นาทีแล้ว เพื่อน 5,000 คนแล้วก็ได้แล้ว แม่นบ่ นี่คือผู้ที่สำเร็จแล้วนะคะเนาะ เพิ่นสานปลาตะเพียนด้วยก้านมาคอยโยงจั่งเจ้านี่แหละ เรากดถูกใจแม่นบ่ แล้วจะตอบกลับ เราตอบกลับไม่ได้ เป็นบางคน เป็น ขอบคุณค่ะแม่ทายจ้า มาทักทายจ้า ว่าซั่นเพิ่นว่า ขอบคุณจ้า แม่ทาย ขอบคุณหลายๆ จ้า เพิ่นบ่ได้มาคอมเมนต์อัน รับชมคลิปให้เฮาเลย คลิปยาว คล้ายๆ กับว่า ไม่มาก บ่เว้าหลายยายห่าง เอาส่ำใดก็เฮาก็เอา เอ้า ทำทุกวัน แม่นๆ คือเจ้าว่าล่ะคุณยงยุทธ มันสิเป็นแบบว่า คันเฮาบ่ไปคอมเมนต์ ถ้าหากเฮาบ่ไปตอบ มันก็จะบ่ได้แค่ตอบกลับ เพิ่นบ่มารับชมคลิปให้เฮา แต่ผู้จั่งคุณยงยุทธ จั่งคุณน้องกนิกาจั่งซี้ เพิ่นคอมเมนต์แม่นบ่ จ้า น้องกนิกาจ้า คุณยงยุทธ ไปเด้อจ้าเด้อ ไปเตรียมตัวขึ้นเวทีเนาะ แม่ทายเนาะ มากหลายเนาะค่ะเนาะ อย่าหวังมากหลาย <laughs> เล่นเพลินๆ ม่วนๆ ไป คันบ่ได้ทักทายพี่น้องแล้วก็บ่ยอม บ่ คุณแม่ทายจ้า สวัสดีทักทายจ้า น้องกนิกาทักทาย มาแต่งตัวอยู่ฮ้านพี้ล่ะ <laughs> ค่ะเนาะ เล่นแบบสนุกไง บ่ได้ทักทายเพื่อนกะบ่แล้ว คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง รับชมเลยเด้ เรารับชมแล้ว แล้วก็คอมเมนต์แล้ว ก็ต้องออก จะค่อยเด้งผู้อื่นมาแม่นบ่ เฮาบ่ได้เลื่อนหานะ บ่ได้เลื่อนไปเลย ชมเพิ่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย บ่ต้องไปคอมเมนต์ยาว คอมเมนต์ยาวก็ได้อยู่ มาแต่งตัวอยู่หน้าเวทีพี้ล่ะ ทำทุกวัน แม่นแม่น คือเจ้าว่าล่ะคุณยงยุทธ มันสิเป็นแบบว่า คันเฮาบ่ไปคอมเมนต์ ถ้าหากเฮาบ่ไปตอบ มันก็จะบ่เด้ง ให้ทำทุกวัน อ๋อ แม่นอยู่ ให้บนเวทียังผิดพลาด 2 นาทีอยู่ได๋ ยังผิดพลาดอยู่ นี่ล่ะ บ่ต้องไปคอมเมนต์ยาว คอมเมนต์ยาวก็ได้อยู่ สนุนเนาะค่ะเนาะ สู้อดทนขยัน ยันกล้องอยู่ในใจ บ่มีความรู้ก็ต้องมาเนาะ